สวัสดีครับผมนะฮะก็มาพบกับยุทธนะฮะเช่นเคยนะครับผมนะฮะก็มาพูดคุยเกี่ยวกับ สินเชื่อออนไลน์นะครับตอนนี้ที่ระบาดหนักมากนะสินเชื่อออนไลน์ที่เราต้องโอนเงินก่อนเนี่ย นะฮะ ตอนนี้ค่อนข้างพีคเลยนะครับหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยแทบทั้งเดือนเอางี้ดีกว่าแทบทั้งเดือนนะครับ มีคนไทยหลายๆคนนะครับพี่ๆน้องๆเรานี่แหละนะ ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับทักเข้ามาหายุทธแทบทุกวันเอาพูดง่ายๆแทบทุกวันเลยดีกว่านะครับอย่างวันนี้นะครับก็มีของคุณจีน่านะครับคุณจีน่าเนี่ยก็โดน ไปประมาณ 23,938 บาทนะฮะ เยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่า จะไปกู้เงินก้อนนะครับผม นะฮะ ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวยุทธมาแจ้งเลยแล้วกันนะฮะว่าเป็นชื่อบริษัทอะไร ที่เราจะเตือนภัยกันนะครับ เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าบริษัทนั้นๆนะครับอาจมีอยู่จริงมีที่ตั้งอยู่จริงนะครับอาจเป็นบริษัทที่ถูกกฎหมายแต่เราโดนพวกมิจฉาชีพเนี่ยแอบแฝงนะครับ นะฮะแอบแฝงมาเป็นพนักงานในบริษัทนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการหลอกลวงนะครับนะให้กดลิงก์นู่นนี่นั่นแล้วเข้าไปคุยกันในไลน์ส่วนตัว นะครับบริษัทนี้นะครับนะเป็นบริษัท ที่เกี่ยวกับสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับบริษัท บริหารสินทรัพย์นะฮะเอเลอัสจำกัดนะครับผมนะที่ ใช้บริษัทตรงนี้นะครับนะฮะเป็นที่ตั้งนะครับ ซึ่งใช้หลอกลวงประชาชนเรานะครับก็หลอกลวงนะครับคุณจีน่านะฮะที่โดนไป 23,000 นะครับก็ได้ทักมาหาผมนะครับว่าจะแก้ไขอะไรยังไงแบบไหนนะครับนะตอนแรกทักมาเนี่ยนะครับได้แจ้งในไลน์ด้วยนะครับว่า พวกมิจฉาชีพนะแจ้งคุณจีน่ามาเนี่ยนะครับ จะเอาอีก 19,000 คิดดูดิครับ นะฮะคุณจีน่าบอกไม่มีเงินแล้วนะครับ กลอุบายของมันคือคุณจีน่าได้ไปใส่จุดอะไรทศนิยมอะไรสักอย่างเนี่ยผิดนะครับนะ ไอ้มุกเก่าๆเนี่ยใส่เลขที่บัญชีผิดตัวหนึ่งบ้าง2ตัวบ้างนะครับแต่อันเนี้ยคุณจีน่าไปใส่จุดทศนิยมตัวเลขอะไรผิดสักอย่างนี่แหละนะครับต้องแก้ไขใหม่ ต้องโอนเงินอีก นะครับทีนี้จะเอาอีก 19,000 ไม่มีแล้วครับนะที่โดนไปดอกแรกเนี่ย 23,000 นะครับอันนี้ก็มาเตือนภัยกันนะครับนะฮะก็คุณจีน่าก็ฝากเข้ามาด้วยนะครับ เกี่ยวกับบัญชีม้านะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านใดนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับผมรบกวนหน่อยนะฮะรบกวน ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนะรบกวนตามบัญชีนี้ให้หน่อยนะครับ เพราะคุณจีน่าได้โอนไปเนี่ย 23,000 เข้าไปแล้วนะฮะ เป็นบัญชีกสิกรนะครับของนายกสิดิตจิตเจริญย้ำอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะฮะของกสิกรกสิดิต จิตเจริญนะครับตามบัญชีม้าตัวนี้ให้หน่อยนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับคุณจีน่านะครับก็ ได้รีบไปแจ้งความแล้ว นะครับเพราะว่าเขาโอนเงินไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วได้ปรึกษาผมวันนี้นะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ไปแจ้งความก่อนเลยนะครับ อายัดทันหรืออายัดไม่ทันยังไงพี่ก็ต้องไปก่อน รีบไปเคลียร์ก่อนนะครับนะจากที่เราได้รับรู้แล้วเนี่ยนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพแล้วเนี่ย ถ้าจะโอนอีก 19,000 ผมคงไม่ยอมให้พี่โอนหรอกครับนะ อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ นะเราก็มาเตือนภัยกันตรงนี้ให้นะครับก่อนที่จะเสียไปมากกว่านี้นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะ เฝ้าระวังแล้วก็ คอยศึกษาดูดีๆนะครับพยายามวิเคราะห์กันหน่อยผมเข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้เราต้องการเงินก้อนเราต้องการเงินเนี่ยไปพยุงชีพนะครับนะฮะกับเศรษฐกิจที่ไม่ดีแบบนี้นะฮะแต่ เงื่อนไขของเราคือเราต้องระมัดระวังด้วยใช้การวิเคราะห์หน่อยเราอย่าโอนเงินไปก่อนเราพยายามย้ำเตือนกันอยู่ทุกครั้งนะครับ อยากให้แชร์คลิปผมไปเยอะๆหน่อย ใครที่ได้เห็นเนี่ยนะก่อนที่จะไปกดกู้กดสมัครอะไรเงี้ยนะมันมีค่าสมัครค่าลงทะเบียนค่านู่นค่านี่ค่านั่นไม่ต้องเลยนะครับอย่าโอนเงินก่อนเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องส่งลิงก์อะไรที่ผมเคยได้คุยไป หลายๆคลิปนะครับพยายามศึกษาดูด้วยนะฮะลิงก์ธนาคารนะครับ พอเรากดลิงก์เข้าไปเนี่ยโอ้โหอยู่ดีๆมาอยู่ในโลกในไลน์อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีแอปเงินกู้โผล่อันนั้นไม่ใช่แล้วพยายามบล็อกไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะถ้ามีเงินเข้ามานะครับให้ไปเคลียร์กันโรงพักหรือไปเคลียร์กันที่ธนาคารให้เจ้าทุกข์เขามาร้องเรียนเราเราไม่ต้องกลัวการข่มขู่ใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับถ้ามีเงินเข้ามารอเลยให้เจ้าทุกข์โทรมานะแล้วไปตามกันที่โรงพักเลยนะครับว่าเป็นเงินของคุณจริงนะโอนมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วถ้ามีการโทรทวงข่มขู่เนี่ยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เงินมันดองอยู่ในนั้นให้เอาเจ้าทุกข์มาให้มาเคลียร์กับเรานะครับนะเราต้องวิเคราะห์เลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพแน่ๆนะฮะยังไงก็ฝากเตือนไว้ด้วยครับนะทั้งสินเชื่อออนไลน์ทั้งแอปสินเชื่อต่างๆที่เป็นมิจฉาชีพนะครับฝากไว้ด้วยครับพยายามคิดวิเคราะห์ตั้งสติก่อนนะครับ แต่สำหรับใครที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งจิตตกอย่าเพิ่งกังวลนะครับค่อยๆแก้ไขทีละ step ไปโอเคครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ